สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnCorner ครับเพราะทุกเรื่องราวเนี่ยมีมุมมองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ผมจอนอยากจะนำเสนอครับในช่องทาง YouTube ของจอนครับในความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอล หรือว่าเรื่องของกีฬาครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ตอนนี้ สามพัน กว่าๆแล้วนะครับสำหรับ sub นะครับก็ขอไต่ระดับไปสักหมื่นถึง สองหมื่น นะครับภายในปลายปีนี้นะครับอยากจะมีสักหมื่น sub เหมือนคนอื่นเขาบ้างอ่ะวันนี้ครับวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยเป็นวันที่ทีมชาติไทยครับสามารถที่จะเอาชนะมาเลเซียได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ครับที่ประเทศกัมพูชาสำหรับแมตช์นี้ครับทีมชาติไทยเนี่ยภายใต้ของอิสระศรีทโลเรามี สาม แต้มนะครับมาก่อนหน้านี้ที่ชนะสิงคโปร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง อิสระนะครับแล้วก็ลูกทีมเนี่ยได้พักมาทั้งหมด หก วันเต็มๆครับเราเล่นนัดแรกเนี่ยคือวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็ก่อนที่จะมาเล่นเมื่อวานนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ หก พฤษภาคม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับหลังจากที่ได้พักมาเนี่ยจึงไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักครับมีเปลี่ยนแค่บุคลีเหลี่ยมดีครับที่ได้ลงในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่ของพงศกรตีศาสตร์นะครับที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการครับแล้วก็ยึดมั่น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ สิบ คนเลย โดยเราเนี่ยพักมา หก วันครับแต่ส่วนมาเลเซียเนี่ยเขาได้พักเพียงแค่ สาม วันนะครับสามวันที่แล้วเนี่ยเขาชนะสปป.ลาว ห้า ประตูต่อหนึ่ง ประเดิม สาม แต้มนะครับเหมือนกันเกมนัดนี้เนี่ยก่อนเกมต้องยอมรับว่ามาเลเซียไม่ใช่ทีมที่เราจะชนะได้ง่ายๆ ก่อนเกมนัดนี้เนี่ยทีมชาติไทยเอาชนะมาเลได้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับในรอบชิงชนะเลิศ สองพันสิบเจ็ด นะฮะที่ชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะครับแต่ในส่วนของครั้งที่แล้วครับทีมชาติไทยเนี่ยภายใต้มาโน่โพกิ้งแพ้มาเลเซีย หนึ่ง ประตูต่อสองครับในเกมประเดิมสนามรอบแรก เพราะฉะนั้นมาเลเซียไม่ใช่ของง่ายสำหรับทีมชาติไทย โดยเกมในวันนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเริ่มต้น สิบห้า นาทีแรกต้องยอมรับว่ามีความหวั่นใจเล็กน้อยครับท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดครับแข่งขันตั้งแต่ สิบหก นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทย ซึ่งคนที่อยู่ในสนามเนี่ยบอกว่าอากาศเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก สามสิบเก้า องศาร้อนมากๆครับโอ้โหแค่เล่นเล่นภายใต้อากาศ สามสิบเก้า องศาแต่อยู่ในพื้นที่พื้นที่ที่เป็นอ่า indoor หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ร้อนแล้วนะแต่นี่คือกลางแจ้งกลางแดดเลยนะครับสิบห้า นาทีแรกของทีมชาติไทยมีความน่าหวั่นใจตรงที่เราเนี่ยเป็นทีมที่พยายามที่จะขึ้นเกมด้วยการบิวอัพนะฮะขึ้นจากแดนหลังขึ้นไปต่อบอลเท้าสู่เท้าแต่ สิบห้า นาทีแรกเราทำแบบนั้นแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามาเลเซียเขารู้รู้วิธีจัดการกับคนที่ เล่นบอลแบบบิวอัพอะฮะประมาณ สิบห้า นาทีแรกเขาเล่น pressing ใส่เราจนเราเนี่ย มีความลนนะครับแล้วก็เสียบอลไปที่มาเลเซียบ่อยครั้ง เพียงแต่ว่ามาเลเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะฉกฉวยบอลแล้วก็พาบอลเข้าไปในแดนสุดท้ายของเรา แล้วก็สามารถทำประตูได้ แต่ว่ามันก็เป็นความหวั่นใจเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ท่ามกลางอากาศร้อนจัดอย่างที่ผมบอกครับ สิบห้า นาทีแรกผ่านไปมาเลเซียเริ่มหมดแรงครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยไล่ pressing นั่นก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถที่จะ เริ่มตั้งหลักได้ และไม่ต้อง ไม่ต้องเริ่มเล่นบิวอัพจากแดนหลังแล้ว เพราะว่ามาเลเซียลงไปอุดครับเขาหมดเขาหมดเนี่ยพอเราเราเริ่มได้บุกเนี่ยเขาก็เตะศาสตร์แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราก็พับสนามบุกเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าปัญหาของเราคือทีมชาติไทยพอเวลาเจอกับทีมในอาเซียน โดยเฉพาะทีมที่มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้วเจอเขาเล่นรูปแบบรับแล้วโต้เนี่ยทีมชาติไทยจะประสบปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะเจาะเขาได้นะฮะมันก็เหมือนกับได้แต่ป้อแต่ล่อไม่เป็นทีมชาติไทยก็พยายามที่จะถ่ายบอลไปด้านข้างถ่ายไปถ่ายมาหาจังหวะที่จะเข้าไปจบนะครับซึ่งถามว่ามีไหมมันก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ากองหน้าแนวรุกของเราเนี่ยก็ค่อนข้างวูบวาบไม่ว่าจะเป็นชาญณรงค์ปุรเชษฐ์นะครับธีรศักดิ์เผือกพิมายหรือว่าเจ้าไม้อาชิตพลคีรีลมก็ตามแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจบครึ่งแรกยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ยต้องยอมรับครับว่าหนึ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นและน่าชื่นชม ของโค้ชหระนั่นก็คือเขากล้าที่จะเปลี่ยนตัวเร็วฮะ แล้วก็ พยายามที่จะเล่นฟุตบอลแบบ direct มากขึ้น นะฮะหลังจากที่เปิดมาครึ่งหลังครับในช่วงแรกๆของครึ่งหลังก็มันยังเป็นช่วงที่ทีมชาติไทยเนี่ยตั้งหลักอยู่ทางมาเลเองก็กึ่งๆรับและโต้แต่ก็กล้าที่จะเปิดเกมรุกมากขึ้นจนกระทั่งในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ครับทีมชาติไทยฉกฉวยโอกาสจากความเสียสมาธิ ของมาเลเซียหลังจากที่มีการ cooling break แป๊บเดียวครับชาญณรงค์พรหมศรีแก้วต้องชื่นชมนะฮะ มองเห็นแล้วก็เฉียบขาดครับจ่ายบอลยาวไปให้กับทางอนันต์ยอดสังวานเจ้าโฟแบร์เนี่ยก็สามารถที่จะจับบอลได้ดีบอลแรกดีครับแล้วก็ตามเข้าไปยิงก็ทำได้ดีทำได้คมฮะทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถึงเวลานั้นครับความกดดันเนี่ย มันโยนกลับไปที่มาเลเซียแล้วเพราะว่าเกมระหว่างทีมชาติไทยกับมาเลรวมไปถึงเวียดนามเนี่ย มันคือเกมที่จำเป็นที่จะต้องมีอย่างน้อยสัก สามถึงสี่ แต้มหากคิดจะเข้ารอบนะครับสำหรับสามทีมนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาเลเขาก็พยายามที่จะบุกฮะพยายามที่จะเอาประตูคืนเพราะเขารู้ว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้มันจะมีผลต่อการเข้ารอบไม่เข้ารอบเลยทีเดียว แต่พอบุกแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าโดนประตูที่สองครับในนาทีที่แปดสิบสี่ ยศกรบุรพาครับนี่คือเด็กอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นฮะลงมาเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งรายครับนอกจากอนันต์ยอดสังวานแล้วยิงประตูได้แอสซิสต์ก็มาจากอนันต์ครับอนันต์เนี่ยแอสซิสต์หนึ่งยิงหนึ่งฮะยศกรเนี่ยโอ้โหเป็นการเดบิวต์เลยฮะเพราะว่าแบกอายุประมาณสัก ห้าหก ปีนะครับยิงประตูได้นะฮะแล้วก็ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเด่นมากๆมีหนึ่งแอสซิสต์นี่คือสามนักเตะที่ผมว่า น่าจับตามองนะครับแต่ว่าชอบที่สุดก็คือชาญณรงค์ฮะ ชาญณรงค์ในเกมนี้ครับผลชัยชนะของทีมชาติไทยสองประตูต่อศูนย์เขาเด่นยังไงฮะ ผมว่าเขาสามารถที่จะสร้างมิติ ในแนวรุกแล้วก็เกมรุกให้กับทีมชาติไทยในหลากหลายมิติฮะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลสั้นการจ่ายบอลยาวการจ่าย killing pass นะฮะพอเวลาที่มีนักเตะเกมรุก ครึ่งหลังเนี่ยโค้ชหลานเนี่ย เล่นโดยใช้นักเตะเกมรุกมากขึ้นครับเพราะเพราะคาดหวังในประตูมีนักเตะที่เข้าไปอยู่ในแดนสามของของคู่แข่งมากขึ้นชาญณรงค์เนี่ยจะค่อนข้างถอยลงมาต่ำต่ำลงแต่ไดเรกบอลไปเร็วขึ้น แล้วก็พยายามที่จะจ่ายแบบ killing pass เพื่อที่จะไปถึงแดนสุดท้ายหรือว่าเป็น เป็น killing pass ให้เพื่อนเนี่ยพาบอลเข้าไปทำประตูซึ่งเขาทำได้ดีฮะแล้วก็สามารถกินตัวในครึ่งแรกเนี่ยก็มีจังหวะกินตัวก่อนที่จะยิงไกลก่อนที่คือเขาเป็นนักเตะเกมรุกที่มีหลากหลายมิติฮะลากบอลไปเองก็ได้จ่ายบอลจากแดนสองเข้าไปแดนสามก็ได้หรือว่าหรือว่าเลื้อยเข้าไปแล้วค่อยไปจ่ายก็ได้คือยิงฟรีคิกเปิดเตะมุมมันทำได้หลายอย่างครับชาญณรงค์ผมชอบมากๆแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาสามารถทำได้ดีส่วนอนันต์ยอดสังวานแล้วก็ยศกรบูรพาเนี่ยผมก็มองว่า เป็นสองนักเตะที่ถือว่าสอบผ่านนะครับในฐานะตัวสำรองแล้วก็ลงมาเป็นซูเปอร์ซับได้และคนที่สอบผ่านที่สุดสำหรับเกมนี้นะฮะที่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้สองประตูต่อศูนย์นั่นก็คือโค้ชหลา อิสระศรีทโลก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์นี้ก็ เป็นเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่โค้ชหลาเองก็ ก็ไม่ได้ถูกคาดหวังมากนักเช่นเดียวกับโดฮาโดฮาที่ไปจบอันดับสี่ได้ซีเกมนี่ก็เงียบๆฮะแล้วก็ไม่ได้ถูกคาดหวังแต่เปิดตัวมานี่ก็ชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง ตามด้วยชนะมาเลเซีย สองศูนย์ ครับ ก็ต้องชื่นชมนะฮะต่อให้ใครจะไปค่อนแคะหรือติดแบบว่าเฮ้ยมันฟุกหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ว่าพอมันจบไปแล้วเราหกแต้มแล้วนะครับโอกาสการเข้ารอบสูงแล้วเราก็ต้องชื่นชมนะครับสำหรับโค้ชละอิสระศรีทโลแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปทีมชาติไทยเนี่ยยังเหลืออีกสองเกมครับในรอบแรกเราจะเจอกับสปป.ลาวนะครับในวันที่แปด แล้วก็ปิดท้ายด้วยวันที่สิบเอ็ดครับจะเจอกับเวียดนามซึ่ง ขอสักสี่แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับเราก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอีกสมัยได้อย่างแน่นอนครับหรือหกแต้มเต็มไปเลยแต่ก็ต้องยอมรับครับไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวก็ไม่ง่ายนะครับเพราะนักเตะส่วนหนึ่งก็คือนักเตะของทีมชาติชุดใหญ่ที่เคยเอาชนะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยแหละเมื่อการอุ่นเครื่องเมื่อปลายปีที่ผ่านมาส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือเวียดนามครับที่จะเจอกันในนัดสุดท้ายของรอบแรกไม่ง่ายอยู่แล้วครับนี่คือแชมป์เก่าสองสมัยติดต่อกันและทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้เลยนะครับหกปีเต็มแล้วตั้งแต่ที่ชนะในซีเกมส์นะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียครับหลังจากนั้นเจอกันมากี่นัดต่อกี่นัดครับกี่โค้ชต่อกี่โค้ชก็ไม่สามารถเอาชนะได้เลยเต็มที่ได้แค่เสมอครับเดี๋ยวหลังจบเกมกับสปป.ลาวแล้วก็หลังจบเกมกับเวียดนามผมจะมาพูดคุยแบบนี้อีกฮะมาวิเคราะห์อีกว่าใครเล่นดีนะครับแล้วภาพรวมของทีมชาติไทย นะครับในแต่ละนัดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ชอบช่องของเรานะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนช่องนะครับเริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับกด Subscribe นะครับให้กับผมแล้วก็รวมถึงทีมงานนะครับก็อยากจะไต่จาก สามพัน ไปเป็นหลักหมื่นให้โดยเร็วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ